มาครับ เกียร์ สอง โว้ยโอ้ยอย่างเท่ ร้าน EBB Shop ร้านรับเติม Robux และบริการอีกพรึบ ไม่ว่าจะเป็นการกด gamepass กดผลต่างๆ มีบริการหลายแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Fruit Battleground Blox Fruits King Legacy All Star และอีกหลายๆ map สามารถสอบถามทางร้านได้ ไม่เพียงเท่านั้นยังจำหน่ายไก่ตันราคาถูก รวมถึงรับเติม Robux ราคาที่โคตรจะถูกใน สาม โลก สามารถไปใช้บริการร้าน EBB Shop ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นที่หลงเข้ามาในคลิปนี้ทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม NayKritTH นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่เกม Grand Piece Online นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ครับก็ตามหน้าปกคลิปหรือว่าชื่อคลิปที่เพื่อนๆเนี่ยหลงเข้ามาเลยนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยจะมารีวิวเกียร์สองนั่นเองครับผมโอ้โหตบมือเลยครับ เฮ้ยเรียกได้ว่ารอกันมาเนิ่นนานนะครับสำหรับเกียร์สอง map นี้โอ้โห map อื่นนี่เขามีเกียร์สองตั้งแต่แบบผลมานะไอ map นี้คือต้องรอนานมากนะกว่าจะมาเกียร์สองโอเคไม่เป็นไรครับเกียร์สองก็คือผลยางนั่นเองครับนี่ผมก็จะกินสดๆเลยนะครับไปเรากินเลยแล้วกันนะครับทุกคนจริงๆเนี่ยผมทำคลิปรีวิวผลยางไปแล้วด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งก็เป็นคลิปแรกๆของช่องเลยนะเราไปหาดูได้เรียบร้อยครับตอนนี้เรามีเกียร์สองผลยางแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาต restart ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับเพื่อให้เห็น damage ที่ชัดเจนเนาะโอเคนี่นะครับผมขออนุญาตอัพไปแค่สองร้อยกว่านะครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็น damage จริงๆของผลยางนะครับว่า damage จริงๆเขาเนี่ย damage แรงแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนเพราะว่าผมหาที่รีน้องเขามันหาไม่เจอนะครับน่าจะไม่มีโอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนครับมาแต่ก่อนจะไปรีวิวเกียร์สองกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมทุกคนดู skill ธรรมดาก่อนว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอ่าซึ่งจะสังเกตว่าไอ้หลอดด้านบนเนี้ยมันจะมีโหมดบาร์นะครับที่เป็นโหมดเกียร์สองนั่นเองครับทุกคนซึ่ง Grand Piece ตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับผลไม้ปีศาจที่ต้องแปลงร่างหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะมีหลอดนะครับผมในการ transform นะครับก็คือเราต้องเก็บ stat ให้เต็มหลอดถึงจะแปลงร่างได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าโอเคอ่านดูตัว E ครับผมกุมุโน pistol หมัดยางยืดนั่นแหละ อ่า เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวมันจะไกลขึ้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คิดไปเองอุ้ยไกลนะคิดไปเองปะเนี่ย อุ้ย อุ้ยไกลจังวะอ่ะลองไปตรงนู้นดู <laughs> ถึงป่ะวะเนี่ยโอเคเอาใหม่เฮ้ยแต่ก่อนจะไปรีวิวกันจริงๆนะครับเพื่อนๆผมขอคลิปนี้ยี่สิบไลค์นะครับทุกคนครับช่วยกดไลค์ให้ถึงด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผมทุกคนโอเคมา ก็จะเป็นหมัดปืนยางยืดทั่วไปเลยนะครับเพื่อนๆ skill cooldown เร็วมากนะฮะอ่ะดูตัวอาดู rocket ยางยืด ไม่ใช่ดิบอลลูน skill นี้ก็เหมือนจะเป็น skill ที่บล็อก damage ค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าเราจะ control ตัวละครเราไม่ได้นะ <laughs> ก็จะเป็นบอลลูนแบบนี้ นะฮะเรากดตัว R ทีก็จะเป็นการแบบ ปล่อยลมนะครับเออโอเค rocket นะครับผมก็คือการเคลื่อนที่ครับ บับอย่างนี้เลย ซึ่งมี damage นะ อ่า มี damage นะครับ มังนะ <laughs> มัง โอเค เดี๋ยวรอดู damage อีกทีนะครับ โอเค รอตัว Z ดูบาซูก้านะครับ นี่บาซูก้าอย่างยืดบับ skill นี้แรงมากครับ ระยะกลางๆนะครับอ่ะมาดู skill X กันเลย Gatling ยางยืดนะครับ skill นี้เจอใน พี วี พี บอกเลยว่ามีจุกกันทุกคนแน่นอน โอเค นี่ครับมือเป็นการต่อยรัวๆนะครับ ก็คือโกมุนโนมุนโน Gatling นั่นเองนะครับ ต่อไปตัว C ก็คือไรเฟิลครับ skill นี้ก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก็คือหมัดไรเฟิลแหละนี่โอเค ประมาณนี้เลยนะครับคร่าวๆ ก็คือ skill ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มหรือว่าอะไรเข้ามานะครับ ก็คือปกติเลยทั่วไป ที่เพิ่มมาก็คือเกียร์สองโอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมขอรอป๊อปนะครับผมแอดมินโนหนึ่งของดิสนะฮะให้เข้ามาก่อนนะครับทุกคนเออคนนี้เขาตึงนะครับ มีอะไรมาช่วยรีวิวหมดเลยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวรอเข้ามากันครับกำลังเดินทางมาผลแสงนะครับ เดินทางมาด้วยความเร็วสูงเอาเอาเอาตกน้ำปะเนี่ย <laughs> ล่วงนี้ตกน้ำปะเนี่ยเอาเอาสามสองหนึ่งบับบับอ่าไม่มี damage นี่หว่า <laughs> โทษทีโทษทีโอเคมามามาเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บ stat กันเลยนะครับทุกคนมันต้องเครื่องพาคีนะต้องให้เครื่องพาคีเลยน้องบึบนี่ stat ก็จะขึ้นนะทุกคนแล้วก็เติมรัวไปนะไม่โดนด้วยเอ้ skill R skill R อ่ะ skill R ไม่เกี่ยวเดี๋ยวลืม skill R ก็จะลด damage นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่รีวิวอะไรมากแล้วกันนะเพราะว่ารีวิวไปแล้วนะครับขออนุญาตเก็บ stat ยาวๆเลยแล้วกันไอ้บาซูก้าหนึ่งทีต้องตัว X ป่ะต้องตัว X ละเก็บตัดเร็วมือคนรัวคนรัวเอาไรเฟิลไปหนึ่งแมตช์ปรับไรเฟิลก็เยอะจริงรู้สึกว่าการเก็บ stat มันจะขึ้นกับ damage ของเราป่ะวะไม่แน่ใจเหมือนกันมันรูนเอาไม่เกี่ยวอะไรมันรูนเลยลิงโว้โหขึ้นเยอะขึ้นเยอะเฮ้ยมันไม่เก็บยากนะจริงอะอุ้ยมาแล้วเพื่อนนี่พอบอกว่าเราเก็บ stat ครบแล้วมันก็จะแบบดึงมาให้เรานะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตรี stamina ก่อนเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเกียร์สองเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนมาเดี๋ยวเราขออนุญาตมี potion mana ไหมเอามีแค่ potion เลือดให้ตายเถอะซาร่า mana ขึ้นช้าเกินมานะครับเพื่อนๆอาจจะต้องรีวิวเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าอ่าเกียร์สองเนี่ยมันมีเวลาจำกัดของมันนะครับเพื่อนๆโอเคไม่แน่ใจว่าระหว่างเปิดเกียร์สองเนี่ย stamina จะลดไปด้วยหรือเปล่านะครับมาครับเกียร์สองโว้ยโอ้ยอย่างเท่ไม่เสีย stamina โอเคต้องรีบรีวิวละต่อยธรรมดาปกตินะอุ้ยอุ้ยเท่จริงโอ้โหโอเคโอเคโอเคตัว E ครับมัดปืนเจ็ดยางยืดปรับเอ้ย damage โคตรเยอะไอ้เหี้ย damage ทวีคูณครับเพื่อนๆอุ้ยคูณสองเลยเนี่ยมากกว่านั้นด้วยซ้ำผมว่านะนี่ฮะหูเข้าทีละสามสิบอย่างแรงนะครับโอเคตัว R ดู เอ้าตัว R คืออะไรวะ rocket ก่อน rocket อุ้ยไอ้ไอ้ rocket มี damage โอเคโอเคอ่ะตัว Z ดู ผมบัดไฟบัดไฟครับอุ้ยบับ แปดสิบแบบจุกจุก Gatling Jet ยางยืดไป จออุ้ยโอ้ damage สามรัวๆนะครับเออต่อไปตัว C ครับตัว C ดูตัว C บ้างเออเดี๋ยวลองตัว R ก่อน อ๋อตัว R คือต้องต้องรอเขาตีมานะมันเป็น skill แบบว่า skill combat อะมันเป็น skill แบบ skill block อะเพื่อนๆ ผมบอกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะช่างมันนะครับเพื่อน โหแต่เท่จริงว่ะ ชี้อย่างเท่อะอะตัว C ดูฮะ เฮ้ย เฮ้ยบอมบู fuck what the fuck ถือขั้นนอนถือขั้นนอนเลยเดียวเชียวไอ้น้อง โอเค ตีมานะ ตีมา โอเคดูตัว R กัน นี่มันเป็น skill แบบเหมือนแบบว่าถ้าเกิดโดนตีอ่ะมันก็คือจะวับไปบนหัวแล้วก็เตะนั่นเองอ่าโอเค เฮ้ยประมาณนี้เฮ้ยเท่เฮ้ยอย่างเท่อะไอ้เหี้ยเท่ไม่พอแม่งโหดด้วยนะเพื่อว่าจะสังเกตว่าเดิมทีอะครับเดิมทีใช่ไหม เคลือบฮาคิแล้วก็ pistol อะมัน damage เท่าไหร่ damage สิบเจ็ดนะแล้วพอเราไปเกียร์สอง damage สามสิบเก้าเลยครับจะสังเกตว่า damage ทวีคูณขึ้นโคตรจะเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับโหอย่างตึงยิ่ง skill ตัว C นะครับจะเป็นเกียร์สามนะครับผมก็คือจะเป็นการที่ปล่อยหมัดช้างลงมาด้านล่างนะครับซึ่งวงเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครโดนเนี่ยก็จะได้รับ damage รวมถึงแบบว่า stun ด้วยนะครับเพื่อนโหโคตรโกงนะครับโคตรโกงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับผลกุมุกุมุเกียร์สองหรือว่าผลยางเกียร์สองของเรานั่นเองครับเพื่อนๆยังไงก็ใครที่ดูจบถึงตอนนี้แล้วครับผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ให้หน่อยนะครับย้ำอีกทีนะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับวัยรุ่น